สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Victory Mom นะคะ กับแหม่มคัทลียาแมคอินทอชค่ะ แน่นอนนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้รับรู้ถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมลำดับขั้นตอน แล้วก็ความสำคัญของการตั้งครรภ์ของคุณแม่นะคะ รวมไปถึงการเตรียมตัวของทั้งคุณแม่และคุณพ่อที่จะมีลูกออกมา แล้วก็มีการตั้งครรภ์ให้ลูกได้เป็นเด็กที่สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไป โยนคำถามให้กับคุณหมอ แล้วก็แขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะคะ มีละครสั้นๆให้ชมกันก่อนเชิญชมเลยค่ะ
ครอบครัวนี้ครับกำลังเตรียมตัวก่อนคลอด เราลองไปดูว่าเขาทำกันอย่างไร
เดี๋ยว
โอ้โหซ้อมวิ่งจริงจังจะไปชิงแชมป์โอลิมปิกหรือยังไงเนี่ยเอาออกตัวไปแล้ววิ่งเลี้ยวโอ้โหนำเลี้ยวทิ้งห่างไปแล้ว
เข้าที่นะเข้าที่นะ ระวัง ไป
อ้าว
โอ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวก็ไปคลอดไม่ทันหรอก
วิ่งกลับมาทำไม
แล้วนี่ก็จะไปคลอดได้ยังไงคนคลอดอยู่นี่แล้วนี่จะไปคลอดไม่เอาอะไรไปสักอย่างเลย
อ้าวคนคลอดอยู่นี่ไม่ได้เอาอะไรไปสักอย่าง
ว่าแต่เราจะซ้อมวิ่งกันทำไมอ่ะตอนคลอดก็ขับรถไปไม่ใช่หรอ
เออว่ะ
น่ะเห็นไหมพ่อว่าแต่ผมพ่อเองนั่นแหละที่ไม่มีสติ
อ้าวแล้วซ้อมวิ่งทำไมเนี่ย โห เฮ้ยเสียงอะไร
แหมพวกแกนี่มันห่วงผิดที่ผิดทางจริงๆนะเราเนี่ยจะมาห่วงเรื่องการคลอดอย่างเดียวไม่ได้มันต้องห่วงเรื่องการเลี้ยงลูกด้วย
เฮ้ยคลอดก็ยังไม่คลอดต้องมาเตรียมเลี้ยงลูกแล้วเหรอ
เลี้ยงเด็กมันยากมากเลยเหรอคะแม่
ยากสิเพราะว่าเด็กอะมันยังพูดไม่ได้เขาก็ยังสื่อสารอะไรกับเราเราก็ไม่รู้หรอกว่าเด็กต้องการอะไร
เออจริงเด็กจะพูดไม่ได้ไงได้แต่ร้องไง
แฮะ แฮะ แฮะแฮะแฮะ มองอย่างนี้ไม่เชื่อใช่ไหมเนี่ยไม่เชื่อนะงั้นเดี๋ยวดูแม่วันนี้แม่จะทำเป็นเด็กให้ดูนะแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะ
ฮะ เอ้า ยังไง อ้าวแม่จะทำเป็นเด็กให้ลองดูว่าเด็กเนี่ยต้องการอะไรไง
ดูซิว่าแม่ต้องการอะไร โอเคนะเหมือนเล่นเกมนะ
อ๋อเอาเริ่
พร้อมนะ
ม นี่มันเสียงแพะผสมม้าเนี่ย
ดีใจแน่ๆเลย
เหมือนดีใจนะไม่ถูก
มีความสุข
เสียงใสเชียวไม่ถูกอีกเฮ้ย
ถูกหวย
เด็กเพิ่งคลอดมันจะมาเล่นหวยได้ยังไง
แล้วแม่ยิ้มหมายความว่าไงคะ
นั่นสิ
เด็กปวดอึ
ฮะ
เด็กปวดอึ
นั่นเห็นยิ้มยิ้มนี่แปลว่า
แล้วทำไมแม่ต้องยิ้มด้วยอะครับ
อ้าว
ปวดเอือเนี่ย
ก็เพราะเด็กมันพูดไม่ได้ไงนี่ไงมันก็เลยต้องสื่อสารออกมาอย่างนี้ไง
เอ้า แล้วปวดเอือแล้วยิ้มทำไมอ่ะ
งั้นเอาใหม่ทีเอาใหม่ทีนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พร้อมนะ
อุ้ย หน้าตาดูจริงจังมากๆเลยต้องเป็นอะไรที่ซีเรียสแน่ๆเลยไม่ถูกอีก
หิวข้าว
ไม่ใช่
หิวน้ำ
ไม่ถูกอีก
หิวอึ
เฮ้ย
ไม่ใช่พูดผิดจะบอกว่าปวดอึ
เอ้ยก็ไม่ใช่อยู่ดี
นั่นสิ
เอ้าแล้วปวดอึแล้วแม่ยิ้มทำไมอะครับ
นั่นสิ
เด็กมันดีใจ
เฮ้ยดีใจตรงไหน
เอ้าก็ดีใจเพราะร้องไห้ไงเพราะร้องไห้ด้วยความดีใจไงเพราะว่าที่เขาเรียกกันว่าปิติไง
เด็กเนี่ยนะดีใจจนปิติ
เข้าใจยากจริง
เด็กเหรอ
เด็กก็เงี้ย
ๆแม่นั่นแหละ
เหลือให้
พวกแกเนี่ยไม่ไหวเลยนะถ้าขืนปล่อยให้เป็นแบบนี้นะหลานฉันเนี่ยต้องแย่แน่ๆเลยต้องลำบากแน่ๆเลยอะไม่ได้การแล้วเดี๋ยวฉันจะต้องฝึกให้พวกแกเนี่ย เลี้ยงหลานให้เป็น
ทำยังไงอะแม่
เดี๋ยวก่อนแม่ แล้วเราจะไปหาเด็กที่ไหนอะครับ
นั่นสิ
เด็กเหรอ
เอาหัวเราะทำไมมีเหตุผลไหมเนี่ย
อุ้ย เขาเหรอ
เขานั่นแหละ
ตี <laughs> อ่ะลองร้องไห้สิจ๊ะ
ไหนลองสิ เฮ้ยเหมือนน่ะ โอ้โหเหมือนแฮะ เฮ้ยเหมือนอ่ะ
โอ้
เอาปลอบปลอบปลอบ
โหหยุดนะลูกนะหยุดนะลูกนะยิ่งเตะยิ่งเตะนะ
เห็นไหมสะอื้นเล่นเสมือนเลยอ่ะ โอ้
โอ้ยที่รักจ๋าเป็นไรครับ
อ้าวเป็นไรเนี่ยฮะหรือว่าอยากเล่นเกม
จะคลอด
ว้ายตายแล้วตายแล้วต้องทำไงไปแจ้
เฮ้ยตกใจตกใจตื่นเต้นตื่นเต้น
งอบต.จะแจ้งกำนัน
เอาโอ้โห
แจ้งไปรษณีย์โอ๊
โอ้ไปรษณีย์ส่งเลย
ยจะแจ้งตำรวจ 191 191
ทั้งตำรวจเลยเอาไอ้โอ้ยจะแจ้งทำไมมาให้หมดเลยเอา
คลอดไม่ใช่ขโมยขึ้นบ้าน โอ้ยแม่บอกคนอื่นอย่าลนลานทำไมแม่ลนลานซะเอง
ล้นลานไปหมดแล้ว
บ้าแม่รถร้านที่ไหนดูสิเนี่ยเอาแม่เรียกสติสติมาสติมาสติมาสมองมาสมองมาสติมาสติมา
หล่นสเต้นไปหมดแล้วเนี่ยแก สติสติสติ
ว้ายตายแล้ว
เฮ้ย
ไปโรงพยาบาล
พาไปหาหมอแม่พาหาหมอเร็ว
โอ้โหร้องใหญ่ละเอาไอ้คนคลอดแล้ว
ไป แม่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่นี่คนคลอดอยู่นี่แม่
ว้ายตายแล้ว
ไปเร็ว
ไปลูกไป
โอ้ยแกเอ้ยลนลานจนไม่มีสติกันเลยเนี่ย
หลังจากดูละครไปแล้วนะคะ จึงต้องรับรู้ได้เลยว่าการเตรียมตัวคลอดเนี่ยนะคะ มันจะช่วยคลายวิตกกังวลให้กับคุณแม่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีภาวะอะไรก็ไม่รู้ที่เราเกิดขึ้นโดยเราคาดการไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะมา โยนคำถามให้กับคุณหมอกันเลยกับคำถามที่หลายๆคนข้องใจกับหลายๆคำถามนะคะ รวมกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์นายแพทย์วีรพัฒน์สมชิด สาขาวิชาเวชศาสตร์มารดาและทารกปริกำเนิดนะคะ ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา และก็ขอต้อนรับน้องแพทย์ณปภาตันตระกูลค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับผ
ะ
ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ม สวัสดีครับ
ดูจากละครแล้วยังไงคะคุณหมอเราจะต้องการเตรียมความพร้อมก่อนคลอดเนี่ยสำคัญและจำเป็นมากๆไหมคะ
อืม ใช่ครับสำคัญและจำเป็นมากๆนะครับผมอย่างถ้าเราไม่เตรียมตัวอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น
ค่ะ
อืม
แบบในละครได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวางแผนกันในครอบครัวหรือคนที่อยู่ด้วยกันกับแฟนกับสามีหรือกับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยถ้าเราเตรียมตัวได้ดีรู้ว่า
ค่ะค่ะ อืม
เมื่อไหร่จะต้องไปโรงพยาบาลรู้ว่าต้องเตรียมอะไรได้บ้างเนี่ยมันจะบรรเทาความกังวลแล้วก็ช่วยให้
ค่ะ
อืม
เราแบบไปโรงพยาบาลได้ทันท่วงทีมากขึ้นด้วยครับผม
และไม่แพนิคเนอะไม่
เนาะไม่
ใช่ครับผม
ตกใจไม่นอยอย่างนี้เนาะ
ตกใจ อะไรอย่างนั้นเริ่มต้นยังไงคะคุณหมอถ้าสมมติ
ใช่
เออ
ว่าตอนนี้
อืม
รู้ตัวแล้วว่าฉันท้อง
ครับผม
เราจะต้องเริ่มตั้งแต่เดือนไหน ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เดือนแรกเลยไหมหรือเดี๋ยวค่อยไปเตรียมช่วงประมาณ
อืม
เออไปเตรียมปลายๆได้ไหมล่ะ
เดือน 6เดือน7ได้ไหมคะ
ต้องเริ่มยังไงคะคุณหมอ
ครับคือจริงๆเนี่ยผมว่าการเตรียมตัวคือผมว่าคุณแม่มือใหม่ทุกคนหรือท้องแรกอะนะครับผมทุกคนจะกังวลอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
เวลาเราไปฝากครรภ์เนี่ยคุณหมอทุกท่านจะบอกเสมอว่า กำหนดคลอดหรือระยะเวลาที่เรามีโอกาสจะเข้าสู่กระบวนการคลอดได้เนี่ยอยู่
อ่า
อืมอืมอืม
ในช่วงเดือนไหนเมื่อไหร่นะครับผมหลักๆพออายุครรภ์ประมาณสัก20สัปดาห์เนี่ยเราอาจจะต้องวางแผนแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการ
ค่ะ
มีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือมีโอกาสที่จะเข้าสู่กระบวนการคลอดได้นะครับเพราะฉะนั้นสัก
อื ม อืม
20 สัปดาห์หรือถ้าเป็นทางที่เรารู้กันก็ประมาณ6-7
อืม
เดือนอันเนี้ยเราอาจจะต้องเริ่มเตรียมตัวแล้วนะ
6-7 เดือน
6-7 เดือนเพราะว่ามันก็จะมีบางเคสที่เขาคลอดก่อนกำหนด
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหม7 เดือนบ้าง
อืม
อืม
อะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วต้องเตรียมตัวยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ
ครับหลักๆเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะกังวลเรื่องว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นะนี่ที่เราจะเข้าสู่กระบวนการคลอดอาการยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม ค่ะ เออ
ก็อย่างที่ใน VTR ที่เราได้ดูกันเนี่ยหลักๆเนี่ยพอ อาการที่จะนำเข้าไปสู่กระบวนการคลอดเนี่ยก็คือจะเป็นอาการที่มันมีการบีบตึงของท้องขึ้นมาอย่างสม่ำเสมอนะ
อืม
ค่ะ
ครับผมนั่นเป็นอาการหลักๆเลยว่าเฮ้ยน่าจะเข้าสู่กระบวนการคลอดแล้ว
<clears throat> อืม
ค่ะ
หรือบางท่านอาจจะมีเรื่องของเลือดออกหรือมีน้ำใสๆ
อ่า
อืม
ไหลจากช่องคลอดอะไรแบบนี้อันนี้เราต้องเตรียมตัวที่จะไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วนะ
อืม
อืม
ค่ะ
ครับผมทีนี้เนี่ยถ้ายังไม่มีอาการเกิดขึ้น
อืม
ในช่วงระยะเวลาที่ใกล้ๆจะถึงกำหนดคลอดสัก
<clears throat>
2-3 สัปดาห์ก่อนที่จะถึงวันที่จะครบกำหนดที่คุณหมอบอกเนี่ย
ค่ะ
เราก็ควรที่จะศึกษาหาความรู้ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็อาจจะลองดูตามสื่อต่างๆก็ได้ว่ากระบวนการคลอดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เวลาที่เราไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ยคุณหมอท่านจะตรวจอะไรบ้างหรือว่ากระบวนการคลอดมันจะมีกระบวนการอย่างไรบ้าง
อืม อืม
อื
คือให้รู้ตัวไว้สัก
อืม
ม
หน่อยเนาะจะ
ใช่ครับ
อืม
ได้รู้ว่า1 2 3 4ไปถึงอาจจะต้องเขาจะเข็นรถเข้าไปจะ
อ่
อืม
นู่นนี่นี่นั่นให้ไม่ตกใจมากนะคะ
า ใช่ครับ
อ่าแต่ก็ต้องเตรียมตั้งแต่6-7เดือน
ใช่ ใช่ครับผม
<laughs> 6-7 เดือนใช่เผื่อมีภาวะ
6-7 เดือน
เพื่อมีภาวะใช่ครับ
คลอดก่อนกำหนด
อ๋
อ่
ผม
อ
า
ฮะ
อะไรอย่างนี้สมมุติว่าถึงเวลาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดเราไม่ปวดท้องเลย เราต้องทำยังไงอย่างเช่นเราเตรียมตัวมาแล้วก็รอที่จะปวดเอ๊ะ
เออ
อืม
หมอบอกว่าเดี๋ยวจะปวดในช่วงนี้แล้วเกิดไม่ปวดเลยอย่างเงี้ยเราควรจะ
ครับ
เออเนาะ
พบแพทย์เลยไหมคะ
อืม จริงๆในทุกๆที่ที่ฝากครรภ์นะครับเขาก็จะมีการกำหนดวันคลอดอยู่แล้วว่าไม่ควรจะเกินวันนี้ไปถ้าสมมุติว่าวันเนี้ย
ค่ะ อ่า
ถึงกำหนดแล้วยังไม่เข้าสู่กระบวนการคลอดนะครับมันก็จะมีแนว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทางในการดูแลรักษาว่า
ค่ะ
เอ๊ะเราควรจะมากระตุ้นหรือชักนำให้เข้าสู่กระบวนการคลอดหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าถ้าปล่อยไปนานกว่านี้เด็กอาจจะสุขภาพไม่ดีและ
อืม
อาจจะมีการถ่ายอุจจาระในน้ำคร่ำมีสำลักขี้เทาแบบ
เออจริง
อ่า
นี้เกิดขึ้นได้ซึ่งมันก็จะเป็นอันตรายนะครับผมซึ่ง
ก็ต้องสังเกตแหละและซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราไปตรวจทุกๆเดือนใช่ไหมคะคุณหมอก็จะนัดอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับผม
สมมุติคุณหมอบอกว่าอ่ะจะต้องคลอดภายในวันที่1
อืม
อืม
แต่พอวันที่1
ยังไม่เจ็บท้อง
ยังไม่เจอหมอก็นัดเราแล้วล่ะถูกไหมก็จะต้องนัดแล้วว่าอ่ะมาดูกันซิว่าเอ๊ะมัน
อ่า
ทำไม
อะไร
ใช่ครับผม
อืม
แล้วมันมีอะไรอื่นๆอีกคะเช่น สภาวะทางจิตใจหรือตัวคุณพ่อ
อืม
อืม
เองหรือตัวคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เอง
ครับผม ผมว่าพอเราเริ่มศึกษาข้อมูลเราได้รู้แล้วว่าอาการแบบนี้นะเราจะต้องไปโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ทางหนึ่งที่ผมสังเกตคุณแม่หลายๆคนที่มาตรวจเนี่ยเขาก็จะหนึ่งอาจจะไปปรึกษาหาความรู้กับคนที่มีประสบการณ์มาก่อน
อืม อ่
อืม
อย่างเช่นคนที่เคยตั้งครรภ์หรือคนที่เคย
า เคยผ่านกันอ่า
คลอดลูกมาก่อนเขาก็จะให้คำแนะนำได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมซึ่งตรงจุดนี้ผมว่ามันก็ ทำให้เราสบายใจมากขึ้นเมื่อเราพอรู้เหตุการณ์อะไรแบบนี้มากขึ้น
อืมอืม
ว่าเราจะเจออะไรบ้าง
นะครับ ใช
ใช่ใช่
่
อันนี้อยากถามมากเลยค่ะคุณหมอว่าจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่า เวลาเราตั้งท้องหรือเราตั้งครรภ์เนี่ย
อืม
เวลาเรารู้สึกอะไรหรืออะไรเงี้ยจะส่งผลโดยตรงถึงลูกและทำให้ลูกเนี่ยมีลักษณะภาวะแบบนั้นตอนคลอดออกมา
อืม
เออ
อย่างเช่นถ้าคุณแม่เป็นคนเครียดขี้กังวลตลอดลูก
ขี้กังวล
อืม
ออกมาก็จะเลี้ยงยากเขาว่ากันอย่างนั้น
ค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าคุณแม่คนไหนอารมณ์ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ลูกก็จะอารมณ์ดีเลี้ยงง่าย
ลูกออกมาก็เลี้ยงง่ายจริงไหมคะ
อืมจริงๆถ้าเป็นข้อมูลทางการแพทย์ตรงจุดเนี้ยก็อาจจะไม่ได้มีข้อมูลชัดเจนสักเท่าไหร่ว่าจะสัมพันธ์กันด้วยหรือเปล่านะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าผมว่าปัจจัยหนึ่งอย่างสุขภาพทางใจของคุณแม่เนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับเช่นคุณแม่บางคนกังวลเครียดหรือว่า
อืม
มีปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตนะช่วงที่ตั้งครภ์อะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็มีผลที่จะทำให้เด็กมีความเครียดหรืออาจจะเลี้ยงยากหรืออะไรอย่างเงี้ยได้
มีผลกระทบ
อ
อืม
บ้างเหมือนกันแต่ว่า
ืม
ด้วยหลังคลอดเนี่ยผมว่าปัจจัย มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยการเลี้ยงดูของ
อืม
อืม
ลูกหลังคลอดอีกทีหนึ่งนะ
อืม
จริงมันไม่ใช่โอ้โหเป็นเรื่องที่สุดที่
ครับผม
อืม
ใช่
มันจะแก้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ใช่ครับผม
อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของภาวะจิตใจ
อืม
แล้วก็ที่ของคุณแม่จะสื่อถึงลูกคราวนี้มันก็จะต้องมาถึงการเตรียมของ
อืม
ครับผม
ที่เขาบอกว่าบางทีอ่ะ
อืม
คุณหมออาจจะบอกว่าเดี๋ยววันที่1ถึงจะคลอดแต่นี่วันที่15ยังไม่ถึง1เลยแต่ว่าเฮ้ย
อืม
ครับ
ปวดท้องแล้วเจ็บท้องแล้วมันจะต้องมีการเตรียมแพ็คเพิกอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืม อ๋อจริงๆผมว่าคุณแม่หลายคนเตรียมอยู่แล้วแหละนะครับผมเพราะว่าหลายๆท่านนะก็ตื่นเต้นก็ต้องยอมรับทุก
ใช
ค่ะ
คนตื่นเต้นนะครับแล้วก็ต้องมีการเตรียมอุปกรณ์อยู่แล้วว่าเฮ้ยเราจะ
่
อืม
เอาอะไรมาบ้างที่โรงพยาบาลจะต้องเอาอุปกรณ์สำหรับลูกมาไหมอะไรแบบนี้นะครับผมว่าอย่างแรกเลยดูขั้นตอนการไปโรงพยาบาลก่อนนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ เออ
บ้านเราอยู่ตรงไหน
อืม
โรงพยาบาลเราอยู่ตรงไหน
เออจริงคุณหมออันนี้สำคัญ
อืม
นะครับผมแล้วก็ต้องศึกษาเส้นทางให้ดีแต่ผมว่าการที่เราไปฝากครรภ์ประจำอยู่แล้วเนี่ยเรา
เนาะ เราเหมือนได้ซ้อมแล้วล่ะ
เราได้ซ้อม
อืม
เออ
ในระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าบางคนที่วางแผนคลอดเองบางทีเราเลือกเวลาไม่ได้ใช่ไหมครับผม
ค่ะ
บางทีกลางวันช่วงนั้นรถติดเราก็ต้องหา
อ่ะใช่
เออ
ลู่ทางนิดนึงว่า ถ้าทางนี้ไม่ได้จะไปทางไหนดี
ค่ะ
หรือว่าถ้ามีกลางคืน
อืม
มีใครที่จะ
อืม
ไปรับไปส่งเราได้หรือเปล่านะครับผม
เออไม่ใช่มาปวดท้องกลางคืนแล้วคุณพ่อสมมติคุณพ่อไม่อยู่ไปต่าง
อืม อ่า
อ่า
ประเทศอย่างเงี้ยอ้าวตายแล้วฉันต้องขับรถไปเอง
อื
ใช่ครับ
ม
เออ
ผมว่าอย่างแรกเลยคือเรื่องของการเดินทางนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่งก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็วางแผนไว้นิดนึงนะครับผมว่าเราจะเดินทางยังไง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในแง่ของอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมมาโรงพยาบาลหรืออะไรบ้างเนี่ยผมว่าอันนี้มันเป็นอุปกรณ์ทั่วๆไปที่เราสามารถเหมือนเราจะไปพักโรงแรมเราเตรียมอะไรไปบ้าง
อ่า
เอาที่เรา
ใช
สะด่วกเนาะที่จะต้อง
อืม
ฮะ
ใช้อะไรบ้างอย่างเงี้ย
ครับแต่สำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องนำไปก็คือเอกสารฝากครรภ์นะครับผม
อืม
เออใช
ครั่บผมเพราะว่า บางทีสมมุติเราไปกลางคืนบางทีคุณหมอที่ตรวจเราอาจจะไม่ได้อยู่ณวันนั้นเขาก็จะมีข้อมูลที่สามารถดูแล้วก็ประเมินสุขภาพร่างกายเบื้องต้นว่าการตั้งครรภ์ท้องนี้มีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่านะครับผมมันก็ผมว่าเอกสารฝากครรภ์นี้สำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอกสารฝากครรภ์บัตรประชาชน
อืม
ใช
อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วรวมไปถึงของญาติด้วยถูกไหมคะ
่ ใช่ครับผม
คนที่จะไปเฝ้าไข้อ่ะ
ใช่ครับ
ก็ต้องมีมา
อืม
ก็ต้องมีเหมือนกันเพราะว่า
เออ
เราก็บางทีเราก็ต้องมันก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับว่าโอเคเราเป็นญาติกันจริงนะสมมติว่าไม่ใช่เป็นสามีมาอะไรแบบเนี้ยครับก็ต้องมี
อ่าไม่รู้ว่า
เออ
เอกสาร
ใครพามาก็ต้อง
ใช่ครับผม
จริง
เตรียมให้พร้อม
เตรียมให้พร้อม
ทีนี้พอถึงขั้นตอนที่จะถึงวันเวลาจริงๆเนี่ยแพทย์ว่าคุณแม่หลายๆคนอย่างตัวแพทย์เองรวมถึงเพื่อนเนี่ยก็จะมีการแบบหาข้อมูลระหว่างคลอดเองกับผ่าคลอด
ใช่ครับ
จริง
เนี่ยพอใกล้ๆเนี่ยเริ่มจะวิตกแล้วว่า
อืม ครับ
เราควรจะไปเวไหน
ใช่
บางคนแน่วแน่ว่าโอ๊ยฉันไม่อยากเบ่งก็จะไปผ่าแต่
อืม
อ่ะ
บางคนก็ยังลังเลอยู่เลย
ครับผม
คุณหมอลองบอกหน่อยสิว่ามันต่างกันยังไงการรักษาหรือระยะเวลาในการเยียวยาระหว่างคนผ่าคลอดกับคนที่คลอดเองต่างกันยังไง
ครับผม อืม โหอันนี้ต้องพูดกันยาวเลยนะครับ
เออ เฮ้ยยาวได้ยาวได้
<laughs> มันเป็น ประเด็นที่ ก็คนแต่ละคนก็จะมีมุมมองแบบคนละแบบกันนะครับแต่ว่าโดยหลักทางการแพทย์นะครับการคลอดเองเนี่ยมันก็หนึ่งคือปลอดภัยกว่าแล้วก็ฟื้นตัวเร็วนะครับเพราะว่าไม่มี
ค่ะ อ่า
อืม
แผลทางหน้าท้องนะครับผมแต่ว่าข้อเสียอย่างที่รู้กันว่าทุกคนก็จะกังวลในเรื่องของว่า
ค่ะ
เอ๊ะเราจะปวด นานมากน้อยขนาดไหน
อืม
เจ็บท้องบางคนกลัวเจ็บ
หรือหรือบางคนกลัวเจ็บแล้วต้องไม่เจ็บผ่าตัดอีก เพราะว่าบางทีรอไปนานๆแล้วคลอดไม่
ใช่อุ้ย เหมือนคุณหมอพูด
เออ
ได้
ถึงแพทเลย
อุ๊ยแพทก็เป็นเหรอ
<laughs>
แพทเป็นเคสที่คุณหมอกำลังพูดถึงว่า
ค่ะ
ลังเล
ครับ
คือเกิดขึ้นกับตัวเองตอนมีเรซซิ่งอะค่ะก็คือลังเลว่า
อ่า ค่ะ
จะเบ่งหรือว่าจะจบที่หมอกรีดเลย
อืม
ซึ่งเราก็มีการปรึกษากับคุณหมอตลอดเนื่องจากว่าน้องตัวใหญ่
ค่ะ อ่า
ในช่วงวีคสุดท้ายของแพทอะค่ะ
ครับผม
น้องน้ำหนัก 3.7
ครับ
ค่ะ
3.65 แล้วไซส์แพทประมาณเนี้ย
โอ้
อืม
แล้วแพทก็ลังเลมากคุณหมอบอกอยากลองเบ่งไหมล่ะ
ครับผม
เออ
อืม
แต่ถ้าเบ่งไม่ออกถึงเวลาก็ต้องผ่าแพทก็อ้าวฉันเจ็บ2ทีเหรอ
ก็ต้องผ่า
งั้นฉันเจ็บทีเดียวได้ไหม
<laughs>
เออ
ก็เลยตัดสินใจผ่า
อืม ครับผม
จบครั้งเดียว
จบแต่
อืม
หายนานมากกว่าจะรู้สึกว่าตัว
อืม
กว่าแผลจะฟื้น
เองแบบ
ครับ
เออ
เดือนนึงแพทยังเสียว
อืม
ตรงแผลอยู่เลยใช
แป๊บๆอยู่เลย
ใช่ครับ
่
เออ
ซึ่งผมว่าก็มันก็เป็นประเด็นที่คุณแม่หลายๆท่านมักจะกังวลนะครับผมเรื่องของ
ค่ะ
อืม
การเจ็บท้องคลอดว่าจะเจ็บนานมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าโดยหลักการจะประเมินว่าจะคลอดได้หรือคลอดไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
แพทย์ที่ดูแลเรื่องของการฝากครรภ์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการตรวจประเมินในช่วงของไตรมาสสุดท้ายแหละว่า
อืม อืม
ท่าของเด็กเป็นยังไงนะครับเอา
อ๋
อืม
ศีรษะลงมาหรือเปล่ามีข้อห้ามในการคลอดทางช่องคลอดหรือเปล่านะครับผมแล้ว
อ
ค่ะ
ก็ อัลตราซาวด์ประเมินดูน้ำหนักของลูกรวมถึงบางคนอาจจะมีการตรวจภายในเพื่อประเมินอุ้งเชิงกรานของคน
ว่ากว้างพอ
อืม
ใช
ไหมหรือเอ๊ะไม่แนะนำขอให้ไปผ่าดีกว่าเดี๋ยวอันตราย
่ ใช่ครับผม
อืม
อืม
ซึ่งถ้าไม่ได้มีข้อห้ามอะไรชัดเจนเนี่ยโดยส่วนมากก็เราก็จะโอเคเชียร์ให้คลอดธรรมชาติเพราะว่าฟื้นตัวเร็วกว่าอย่าง
ธรรมชาติ
ค่ะ
เนาะแล้วมันก็ธรรมชาติก็ดีที่สุดอยู่แล้ว
ที่บอกนะครับแล้วก็ไม่มีแผล ใช่
ฟื้น
ใช่ไหม
ครับ
ตัวเร็ว
คะนอกจากว่ามันมี
อืม
ปัจจัยอื่นๆที่มันมามีผลให้เราต้องโอเคงั้นก็ต้องผ่าละกันนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้แหมกำลังสนุกสนานเลยนะคะแต่ว่าขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะให้ได้ไปพักกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันสักครู่เดียวค่ะ กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะถึงการเตรียมตัวก่อนคลอดว่าจะต้องมีอะไรอีกมากมายที่เราจะต้องดูแลแล้วก็ให้มันไม่ได้คือสำหรับคุณแม่โดยตรงที่จะต้องไม่ได้วิตกกังวลอะไรมากมีอะไรเพิ่มเติมที่ต้องแนะนำอีกคะคุณหมอ
ก็จริงๆก็ หลังจากที่เราคลอดไปแล้วเราก็อาจจะต้องวางแผนสำหรับการดูแลตัวเองหลังคลอดด้วยนะครับรวมถึง
ค่ะ
อืม
การเรื่องของการให้น้ำนมบุตรอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผม
ค่ะ
อืมพูดถึงเรื่องให้นมค่ะคุณหมอบางคนเขาเตรียมตัวตั้งแต่รู้ว่าท้อง
อืม
เริ่มโดบอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเร่งน้ำนมเพราะส่วนใหญ่แพทเชื่อว่าคุณแม่จะกลัวเรื่องไม่มี
ครับ
ไม่มีน้ำนม
นม
อืม
ใช่
เพราะเหมือนเวลาเราดูคนอื่นที่เขาสต็อกนมกันเป็นฟรีซเนี้ยเราก็จะเริ่มกังวลแล้ว
อันนั้นกดดันเหมือนกันนะคนที่เขาส
กดดัน
จริง
ต็อกได้เนี่ยกดดันกับคนที่แบบเออเอาอะไรกันฉันไม่มี
กลับกลายเป็นว่าพอรู้ตัวว่าตั้งครรภ์ก็เริ่มโดบอะไรที่มันเป็นการช่วยเรื่องน้ำนมอันนี้มันโอเคไหมคะ
อืม ครับ ผมว่ามันก็จริงๆมันก็ดีกับสุขภาพของคนตั้งครรภ์ด้วยนะครับแต่ว่าโดยกระบวนการสร้างน้ำนมเนี่ยมันก็เริ่มสร้างมาตั้งแต่เราเริ่มตั้งครรภ์แล้วแหละนะครับแต่
ของคุณ ค่ะ
อืม
ว่า
อืม
มันจะมาถึงจุดที่เริ่มมีแล้วก็เริ่มกระตุ้นให้หลั่งจริงๆก็คือต้องหลังคลอดเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกที่เขามาเข้าเต้านะครับผมครั้งนั้นเนี่ยนะมันจะเป็นครั้งที่สำคัญเพราะว่ามันก็จะ
อืม
มีการกระตุ้นให้มันมีการหลั่งฮอร์โมนให้มันมีการหลั่งน้ำนมเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดหลักๆอย่างที่คุณแพทย์บอกว่าการบำรุงตั้งแต่ตอนช่วงที่เราตั้งครรภ์เลยมันก็มีประโยชน์แต่หลักๆมันก็จะเป็นสุขภาพของคุณแม่เป็นหลักมากกว่านะครับ
อืม อื
มันจะยังไม่
ม
อืม
ได้เกี่ยวกับน้ำนมที่จะมีมากหรือมีน้อยหรอกถูกไหมคะแต่ยังไงมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดี
อ่า ใช่ครับผม
อ่ะ
ใช่ครับ
สุขภาพก็จะแข็งแรง
ทำได้ทำได้
พูดถึงการเตรียมตัวที่จะต้อง
อืม
ให้นมลูกถูกไหมคะคราวนี้คุณหมอขอถามอะไรหนึ่งเพราะที่บ้านมีสัตว์เลี้ยง
อืม ครับผม
อืม
เกิดสมมุติว่ามีคนที่ มีบุตรตั้งครรภ์กำลังจะคลอดลูกเนี่ยสัตว์เลี้ยงที่บ้านเราจะต้องมีจัดการบริหารจัดการกับมันยังไงไหม
อืม อืม
อันนี้จะมีผลกับสุขภาพเบบีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
จริงๆมันก็ไม่ ถ้าเป็น สัตว์เลี้ยงที่อยู่กับเรามานานอยู่แล้วเรารู้ถึงสุขภาพรู้ถึงเรื่องของ
ค่ะ
อื
ฉีดวัคซีนอะไรเรียบร้อยเออ
การติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วผมว่า ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเพียงแต่ว่าในช่วง
ค่ะ
แรกของการที่เราวันแรกที่เรากลับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมเห็นบางต่างประเทศเนาะอาจจะเคยเห็นตามคลิปที่เขาพาไปรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยอัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่ทำให้เหมือนกับว่าเป็นการสร้างสัมพันธ์ระหว่างสัตว์เลี้ยงกับลูกของเราด้วย
อืม
สมาชิกใหม่ที่จะเข้ามาในบ้านอย่างนี้เนาะ
อะไรแบบเนี้ย สมาชิกใหม่นะครับผม
เออ
ซึ่งในต่างประเทศเขาก็ทำกันแต่ว่าในประเทศไทยบางคนก็อาจจะไม่แน่ใจอาจจะยังจัดแยกสัดส่วนกันอยู่อะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
บางมีหลายบ้านค่ะที่อุ้ยเลี้ยงหมาอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านพอ
<laughs>
แล้วพอมีลูก
มีลูกปั๊บหมากระเด็นออกไปอยู่หลังบ้าน
อ๋อ
อ่า
เลยใช่ไหม
ครับ
ก็อาจจะต้องจัดสัดส่วนกันนิดนึง
เออ
ก็อาจจะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่อาจจะต้องจัดสัดส่วนกันนิดนึงด้วยนะครับหรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่างที่บอกว่าพยายามสร้างสัมพันธ์มันก็จะช่วยให้
อ่า
เขารู้จักกันมากขึ้นด้วยนะครับผม
ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดสมมุติว่าหมา
อ่า
อืม
อาจจะ ชอบเด็กแหละแต่
อืม
อืม
กระโจนแล้ว
อ่
ใช่
เด็กยังเบบีอยู่อย่างเงี้ยเนาะไม่ได้
า ใช่ครับผม
อือหือ
อืม
อีกอันหนึ่งที่น่าจะสำคัญมากนะคะคุณหมอว่าเมื่อคลอดลูกแล้วเราจะต้องมีการ
ค่ะ
อืม
เตรียมคนที่จะมาแบ่งเบาคุณแม่ด้วยไหมอ่ะไม่งั้น
อืม
อืม
ถ้าเราไม่ได้วางแผนก่อน
ครับ
คุณแม่ก็จะงงเหมือนกันนะว่าเอายังไงแล้วฉันจะซักผ้าแล้วฉันจะต้องให้
อืม
อืม
นมแล้วจะขวดนมแล้วจะล้างใคร
ถูกต้อง
ลวกน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยแพทเป็นไหมอะตอนที่น้อง
ครับผม
อ๋อเจอมาหมดค่ะเพราะเลี้ยงลูกคนเดียว
เออเก่ง
อืม
พี่แหม่มน้องเลี้ยงคนเดียวก็คือหอบ
มาก
โอบอุ้มทุกอย่างที่เมื่อกี้พี่แหม่มพูดมา
อยู่ในตัวคนเดียวเลย
ในตัวคนเดียวค่ะ
โอ้ my god ต้องเตรียมไหมคุณหมออันนี้ก็วางแผนให้ดีเนาะ
ครับ จริงๆผมว่า ต้องวางแผนกันในครอบครัวเป็นหลักเลยครับผมเพราะว่าผมว่าปัจจุบันผู้หญิงส่วนใหญ่เนาะอยากเลี้ยงลูกเองนะครับผมเพราะว่าการเลี้ยงลูกเองเนี่ยหนึ่งคือมันก็
ค่ะ อืม ใช่
เป็นการสร้างสัมพันธ์แล้วเราได้ดูแลเขาอย่างเต็มที่ด้วยนะ
อืม
อืม
จริงค่ะ
ครับผม คือ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าปัจจุบันผู้หญิงเราก็เป็นทำงานนะครับผมบางทีเราก็หลีกเลี่ยงในการกลับไปทำงานไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผมฉะนั้นเนี่ยการวางแผนว่าเอ้ย ช่วงที่เรากลับไปทำงานนะเราจะให้ใครบ้างมาช่วย
อืม
เลี้ยงลูกนะครับอัน
ค่ะ
อืม
นี้ก็เป็นอันที่ผมว่าถ้าวางแผนไว้เนี่ยพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยมันก็จะไม่ฉุกละหุกแล้วก็เป็นไปตามการวางที่เราได้
เออ
plan กันเอาไว้อยู่แล้วนะครับผมว่า
สำคัญเหมือนกันเนาะเ
สำคัญ
สำคัญเหมือนกัน
พราะไม่งั้นน่ะบางทีสมมุติอย่างน้องแพทอย่างเงี้ยมี
อืม
จริง
ลูกแล้วก็ถึงวันหนึ่งจะต้องกลับไปทำงาน
อืม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วเราจะไว้ใจไหมเดี๋ยวเกิดจะ
ใคร
ใช่
ซึมเศร้าขึ้นมาอีกจะใช่แบบเอ๊ะใครจะดูแลลูกจะอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
ใช่ครับผม
อันนี้สำคัญคุณผู้ชมก็ต้องวางแผนให้ดี
สำคัญ ใช่ค่ะอีกหนึ่งเรื่อง
ใช่ครับ
ค่ะ
อันเนี้ยก็มีคนถามแพทเยอะเยอะมาก
อืม
เรื่องของการอยู่ไฟ ทุก
อืม
เออ
คนถามหมดเลยว่าจำเป็นไหม
อ่ะ
ทั้งผ่าคลอดและคลอดเอง
ค่ะ
ถามคุณหมอเลยว่าจำเป็นไหม
ผมว่าไม่จำเป็นหมายถึงว่าไม่ถึงกับขนาดต้องไปอยู่ไฟเพื่อขับน้ำข้าวปลาคนบางคนเขาจะบอกแบบ
อ่ะ
ค่ะค่ะ
นั้นช่วยทำให้น้ำข้าวปลาหมดเร็วหมดไวขึ้น
อ่ะ
แต่ผมว่าด้วยปัจจุบันเนี่ยนะครับการติดตามดูอาการการสังเกตอาการอย่างเงี้ย ด้วยพอธรรมชาติของหลังคลอดมันเขาก็จะค่อยๆกลับไปเป็นผู้หญิงที่ไม่ตั้งครรภ์มันก็ต้องอาศัยเวลานิดนึงนะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เราก็อาจจะไม่ได้ถึงกับจำเป็นที่จะต้องไป อยู่ไฟเพื่อให้น้ำคาวปลามันหมดเร็วขึ้น
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็หรือทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ต้องถึงขนาดนั้นนะครับผม
อืม อืม แต่ถ้าสมมติมีแรงหรือมีงบที่จะทำหรือมีเวลา
ใช่ครับ
อืม
ทำได้
ผมว่าทำก็ทำได้ไม่เสีย
ก็ไม่เสียหาย
ก็ไม่เสีย
หาย
อ่
หาย
ไม่ต้องแล้วก็
า
ต้องยอมรับบางครอบครัว ความเชื่อหรือ
อืม
ผู้ใหญ่ก็อยากจะให้อยู่ไฟให้อะไรแบบนี้นะครับผมถ้าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเราก็อยู่ไปไม่ต้องไปทะเลาะกันในครอบครัว
อืม
อืม
อันนี้ก็สำคัญนะ
อืม
อาจจะโดยเขาเรียกอะไรทางด้านจิตใจ
ใช
ครับผม
บางทีคุณปู่คุณย่าบอกไม่ได้เธอต้องอยู่ไฟอ่ะอยู่ไปอยู่ไปไม่
่ อืม
ครับ
ได้มีอะไรเสีย
ใช่ครับ
อ่า
ถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
อือหือ
โอ้ยตายแล้วเห็นไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
รายละเอียดมันเยอ
ใช่
ๆรายละ
ะ
ครับ
เอียดมันเยอะแล้วคุณพ่อล่ะคะมีผลมีส่วนสำคัญอะไรมากน้อยแค่ไหนในการเตรียมตัวคลอดกับของคุณแม่เนี่ย
ใช่
เป็นคนสำคัญตั้งแต่การเข้าสู่กระบวนการคลอดเลยครับผมหลักๆ
อืม
อืม
เนี่ยผมว่าคุณพ่อเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่พามาห้องคลอดเป็นคนแรกแน่นอน่
ใช
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็การดูแลการเลี้ยงดูเนี่ยหลังจากคลอดไปแล้วเนี่ย
อ่า
ผมว่า ต้องดูแลดูเหมือนกับแบ่งเบาภาระช่วยกันดูช่วยกันเลี้ยงนะครับผมเพราะว่าผมว่าสถาบันครอบครัวเนี่ย
ช่วยกันดู
การได้รับการเลี้ยงดูทั้งจากผู้หญิงผู้ชายเนี่ยผมว่า
ค่ะ
มันทำให้ส่งเสริมสถาบันครอบครัวและทำให้เด็กเขามีพัฒนาการที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับ
เนาะ
อืม
ผม
แล้วก็คุณพ่อเนี่ยแต่ก็เห็นบางรายนะคุณหมอที่พอเข้าห้องคลอดไปด้วยจะไปถ่ายวิดีโอจะอะไรสุดท้ายหันมาหมอต้องมาช่วยคุณพ่อเพราะ
อืม
คุณพ่อเป็นลม
เป็นลม
<laughs> คุณพ่อเป็นลม
ยังเยอะเหมือนกันนะคะที่แบบว่าเอ๊ะเอาเข้าจริงๆแล้วโอ้ไม่สู้ไม่ไหวยอมแพ้เนาะ
<laughs> ครับบางคนก็กลัวเลือดนะเราก็ต้องเข้าใจนะครับผม
เออเออจริง จริงจริง
อืมแต่ถ้าแบ่ง
อืม
จริง
กันได้ก็ดี
มันต้องแบ่ง
มันต้องแบ่ง
มันต้องแบ่งเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าจะมาแบบ โหอยู่ที่ผู้หญิงคนเดียวถูกไหมคะเพราะ
อ่า
ใช่ครับ
ผู้หญิงก็ท้องแล้ว
อืม
แล้วยังจะต้องเจ็บท้องคลอดอีกแล้วยังจะต้องให้นมอีก
ใช่ครับ
ใช
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
่
อ๋อแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่ผมคิดว่าผู้หญิงหลังคลอดน่าจะพบเจอก็คือเรื่องของความภาวะซึมเศร้านะฮะ
อืม
เออเบบี้บลู
ใช่ครับเบบี้บูมผมว่าเรื่องเนี้ยพอถ้าอยู่ด้วยกันกับคุณสามีเนี่ยผมว่าบางทีแฟนหรือคุณผู้ชายเนี่ยจะช่วยปัญหาตรงเนี้ย
อืม
แพทย์อยากถามจริงๆว่าอาการเนี้ยเกิดขึ้นกับใครหรือยังไงคือแพทย์เห็นบางคน
ได้มากเลย
อืม
ก็อยู่เป็นครอบครัวปกติสามีน่ารักมากๆ
ครับ อืม
อืม
แต่ตัวเองก็ยังเป็นเบบี้บลู
ฮะจริงๆเนี่ยด้วย
อืม
อืม
สาเหตุเนี่ยมันอาจจะยังบอกด้วยทฤษฎีทางการแพทย์อะไรไม่ได้เนื่องจากมันก็เป็นในเรื่องของ จิตใจเรื่องของอารมณ์อะไรพวกเนี้ยด้วยนะครับแต่ว่า
ค่ะ ฮะ
มันเคย รุนแรงมากก็มีนะครับรุนแรงถึงขนาดบางคน
อืม
ไม่อยากอุ้มลูกหรือบางคนแบบ
อ่า
มี
รู้สึกเหมือนไม่ชอบลูกอะไรอย่าง
ใช่
ใช่ได้ยินเสียง
เงี้ยเนาะ
ได้ยินเสียงไม่ได้
ลูกร้องไม่ได้
ว้ายน่ากลัวเหมือนกัน
อะไรแบบเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นอันตรายซึ่งถ้ามันเราไม่ได้ดูแลไม่ได้เข้าไปจัดการตรงจุดเนี้ยบางคนอาจจะแบบอาจจะเคยเห็นในข่าวว่ามี ฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยมีบ้างนะครับผม
อ่ะ
เอาลูกไปทิ้ง
ใช่ครับเพราะเนี้ยก็ต้องภาวะเนี้ยเป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องระวังแล้วผมว่าก็ ปัจจุบันเราก็จะมีคุณหมอทางจิตเวชเนี่ยเขามาช่วยประเมิน
อืม
ให้หลังคลอดด้วยอยู่แล้วถ้าเกิดมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันก็ต้องย้อนกลับไปดูด้วยว่าตัวคุณแม่เองเนี่ย
อืม อืม
ก่อนที่จะมีลูกเนี่ย เคยมีภาวะซึมเศร้าหรืออะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่า
อืม
อันนี้มันจะทำให้มันแบบ
ถ้ามี
อาการมากขึ้นกว่าปกติด้วยไหมคะ
ผมว่าถ้ามี ภาวะซึมเศร้าอยู่เดิมเนี่ยผมว่ามันเพิ่มโอกาสที่หลัง
ค่ะ
อืม
คลอดจะซึมเศร้ามากขึ้นนะครับบางที
อืม
เหนื่อยเลี้ยงลูกอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็
อืม
บางทีไม่มีคนมาช่วยรู้สึกขัดหูขัดตาไปหมดแฟนก็ไม่อยู่อะไรแบบนี้บางทีมันก็จะอยู่คนเดียวอีกอะไรแบบนี้มันก็จะเหนื่อยแล้ว
อืม
มันจะดีเพรสกันไปหมด
ก็ภาวะ ใช่ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นต้องคอยสังเกตด้วยเหมือนกัน
ว่าต้องคอยสังเกตอาการแล้วก็แฟนคุณผู้ชายเนี่ยเป็นหลักในการ
เนาะ
ดูแลเลยฮะ
ฝากไว้เลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอย่าไปคิดแค่ว่าเป็นหน้าที่ภรรยาเป็นหน้าที่ผู้
ค่ะ
อืม
หญิงเนี่ยฝ่ายเดียวที่จะต้องดูแลจัดการทุกสิ่งเราหาเงินอย่างเดียวสมมตินะถ้าเกิดผู้ชายคิดว่าเราหาเงินอย่างเดียวพอเป็นแม่บ้านก็ต้องดูแลทุกอย่างไม่ใช่นะคะ
อืม ครับ
แต่หลังๆก็คุณผู้ชายก็น่ารักกันมากเห็นหลายครอบครัวที่
ใช
อืม
่
ลูกคุณแม่ให้นมลูกพอให้นมลูกเสร็จอ่ะ
คุณพ่อเอาไปเลย
เอาคุณพ่อเอาไปทำให้ลูกเลยคุณแม่ก็ได้
อ่า
อืม
พักอีกสักหน่อยหรือจะต้องไปปั๊มนมไม่ได้พัก
ไม่ได้พักต้องปั๊มนมต้องปั๊มนมต่อ
แต่ว่า
ใช่แพทน่าสงสารมาก
เอาออกไม่หมดก็เจ็บ
ใช่ครับ
อ่ะเห็นไหมล่ะนี่
ใช่ไหม
ใช่
ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยสถาบันครอบครัวสำคัญมากๆคุณพ่อและคุณแม่มีส่วนสำคัญเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
เนาะต้องแบ่งเบากันนะคะแล้วก็ช่วยกันดูแล อย่างที่บอกนะคะการเตรียมตัวก่อนคลอดเตรียมให้พร้อมอย่างที่คุณหมอได้แนะนำมาหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นทางการเดินทางห่รืออื่นๆอีกมากมายเนี่ยสำคัญจริงๆนะคะแล้วเราก็จะได้มีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นแล้วก็ทุกอย่างก็จะไม่ตกใจกันเกินไป
อ๋อใช อืม ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นายแพทย์วีรพัฒน์สมชิดค่ะสาขาวิชาเวชศาสตร์มารดาและทารกปริกำเนิดภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยานะคะแล้วก็ขอขอบคุณน้องแพทย์ณปภาตันตระกูลมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วนะคะอย่าลืมกลับมาติดตามกันใหม่ว่า EP หน้าเราจะมีอะไรดีๆมานำเสนอแล้วก็มาบอกกล่าวให้คุณผู้ชมได้รู้กันบ้างนะคะวันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ